สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักอยู่คู่ทุกคนนะครับนะครับมากินข้าวด้วยผมนะครับวันนี้ได้เมนูแบบบ้านๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมแกงไข่ทอดครับนี่ครับเมนูนี่นะครับแกงไข่ทอดหรือว่าแกงไข่เจียวครับ เมนูนี่นะครับผมบ่จะใส่น้ำห้าน้ำน้ำน้ำห้าบ่ใส่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับจะบ่ใส่น้ำห้าเลยเพราะว่าเราไข่ไปเจียวไปทอดแล้วครับเราจะได้ความหอมจากไข่นะครับเน้นความหอมจากไข่ครับเน้นความส้มจากมะเขือส้มน้อยๆนะครับนี่พอนะครับ นี่ครับมะเขือส้มน้อยๆนะครับนี่ครับพริกเขาไม่ต้องตำละเอียดนะครับตำลูกกกักใส่เลยครับ เหมาะๆครับผมพี่น้องปรุงตามรสตามใจชอบเลยนะครับเมนูนี้นะครับอ่ะ จะได้กับมาลุยด้วยผมเลยครับ แกงไข่ทอดหรือว่าแกงไข่เจียวครับปะโตโอ้เหมาะๆถ้วยบะเล่บะเล่นะครับผมพี่น้องครับหั่นจืดๆนะครับ รถไฟตั้งบนเนอะครับนี่ เหมาะๆ อืม หอมครับ หอมไข่ทอดหอมไข่เจียว อืม พริกเหมาะ โอ้โหโรดกับหม้อครับ พริกที่ตำใส่แกงนะครับผมจะบดตำน้ำมันแหลวได้นะครับตำเองครับเพราะ มันจะกลับเลยเหมาะ ผมจะบดใส่น้ำห้านะครับตัวนี้ครับมันจะได้ความหอมจากไข่ครับ เพราะว่า ถ้าเป็นไข่สดผมใส่น้ำห้ายังกั้วไข่น้ำปลาปลาร้าใส่น้ำห้าครับ แกงไข่น้ำปลาร้านะครับ เป็นไข่สดนะครับ ต้องเอาน้ำห้าไปตัดด้วย สูตรนี้มาใส่น้ำห้า ได้ความหวานจาก ไข่ได้ความหอมจากไข่ครับ เนื้อไปเลย แกงไข่น้ำปลาร้า ไม่ใช่ครับ แกงไข่เจียวจะมาครับ แกงไข่ทอดนะครับอืม ขอหน้าตาครับ อืม อืมเหมาะ ได้ความหวานจากไข่หอมครับ ไข่ทอดมาเจอแกงกันนะครับหอมครับ น้ำแกงก็หอมครับเหมาะเหมาะเลย อืม มีความกัน นี่มันเขียวส้มน้อยนะครับผมเหมาะเหมาะพอแบบน้องลงยาพอเนอะ อืม สุดยอด อืมลูกโดด อ่าก็น่าได้นะครับเผ็ด ที่ที่สวนก็เริ่มแดงแล้วครับ ช่วงก้อนจะบดแดงนะครับ ที่ผมไม่น้องหันผมกินนั่นนะครับ อืมเนาะครับ ลองไปดูครับ เมนูไข่นี่ทำได้เป็น ร้อยๆเมนูเมนูนะครับ อืม หาง่ายครับ ตอนค่ำตอนแรงมาไปสวน โอ้โหจะเอาอย่างก่อนไข่นะครับ เมนูง่ายๆครับ แต่ความล้ำนี่ขึ้นภัตตาคารบนเนอร์ครับเพื่อนน้อง อืม อืม คิวๆเลย ลูกโดด อืมเหมาะ เนื้อเราไปเลย แกงไข่ทอดแกงไข่เจียวครับ เมนูแบบบ้านๆ อืม กะเพราหอมป้อม ไข่ครับทำเมนูได้หลายอย่างครับ นี่ผมก็นำไข่ไปทอดก่อนครับ เอามาแกงครับ เหมาะ ไปมือจ่วยครับเป็นคนเดียวเนอะ เหมาะแต่ครับ เมนูแบบบ้านๆ อ๋อ ลงมาเลยครับ แกงไข่ทอด แกงไข่เจียว นะครับ หอมน้ำตาลครับ ผมรอบนึง เหมาะเหมาะเลยครับเนี่ย อืม พริกผมจะจะตำเพิ่งแล้วนะครับให้เป็นกากเป็นกากนี่นะครับเราจะได้กินพริกด้วยครับ นำด้วยครับอืมพอครับมา อืม อืม ไปมาเขียนส้มน้อยด้วยครับ อืม ครับต้อง อร่อยจนไม่ได้ อืม เนื้อลงไปเลย ครับตัวมา อืม เอาครับโอ้ ที่สมัครครับเอาใส่จานเลยนี่ อืม เอาดูโดดบอกก่อนครับเพชรครับ ดูโดดแดงๆเพชรเลยนะครับ อืม พ่อแม่พี่น้องภาคอื่นตรงเนี้ยดูนะครับ ต้องเหนือแกงไข่ทอด ภาคอื่นแกงไข่เจียวนะครับ แต่ละสูตรอาจจะปรุงไม่เหมือนกันครับ อืมอืม แล้วมันเขียนส้มน้อยด้วยครับ เขียนส้มเสียครับปลูกเป็นบ้านครับ มาบ้าน เคยบเล่บเล่ครับแม่น้องเฮ้ย อืม อืมหมดแต่ครับ เอาสติ๊กมาไล่ก็ไม่ยอมนะครับ เป็นเมนูแบบบ้านๆครับ ตามห้างตามร้านก็มีขายอยู่นะครับ แกงไข่เจียวนะครับผักกลางวาง ผงแต่ละสูตรปรุงอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ มันเขาว่า แกงไข่ทอด มาดูก่อนนะครับ แกงไข่ทอด ไข่นี่เนี่ยได้หลายเมนูครับเนอะครับ หาง่ายครับ ทำได้หลายเมนูเลือกกันล้ำครับผมชอบครับ อืม เอาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ริมไปดีครับ ที่ป้าพ่อแม่พี่น้องมากิน แกงไข่ทอด หรือว่าแกงไข่ เจียวนะครับ ทางภาคกลางห้องนะครับ เมนูแบบบ้านๆแต่ความอร่อยความล้ำระดับภัตตาคารนะครับนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ผมชิมนะครับ พบกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ